วันนี้เรามาเที่ยวงานคริสต์มาส อ่า ทรงแยนะครับ อำเภอไทยเจริญนะครับ จังหวัดยโสธรครับ โบสถ์ไม้สัก ที่ใหญ่ที่สุด ปีนี้ประดับประดาอย่างสวยงามนะครับ วันนี้ มีหมอลำครับ วันแห่ดาวเราไม่ได้มานะครับ ก็ จะพาพี่น้องมา ชมโบสถ์ไม้สักที่ใหญ่ที่สุด ปีนี้ประดับประดาสวยงามนะครับ เราจะพา พี่น้องมาดู โบสถ์ไม้สักที่ใหญ่ที่สุดนะครับ อ๋อ วันนี้เขาปิด อันนี้แหละครับ วันนี้ประตูปิดแล้วนะฮะ ประตูโบสถ์ปิดไปแล้ว จะมาแย้มให้ดูหน่อยหน่อยข้างใน แต่ว่าโบสถ์โบสถ์เขาปิดไปแล้วครับ เพราะว่ามันดึกแล้ว อันนี้นะฮะ ดูข้างใน สวยงามมากครับ โบสถ์ไม้สักที่ใหญ่ที่สุดครับ ในประเทศหรือในโลกก็ไม่รู้ อันนี้เราไม่กล้าเข้าไป เพราะว่าเขาปิดประตูใหญ่แล้วฮะ แค่ถ่ายให้พี่น้องดูแค่นี้ก่อน เพราะว่าวันนี้เรามาดึกครับ สี่ทุ่มครับ เขาน่าจะปิด ก็ประมาณ สามทุ่มครับ อันนี้เราจะมาดู เขาประดับดาวกันอย่างสวยงามนะครับ อันนี้ รถ รถแห่ดาวที่ได้ ได้รับรางวัล วันนี้มีรถแห่ดาว อยู่ประมาณ ห้าคันครับ ประดับประดาอย่างสวยงามนะครับพี่น้อง อันนี้รถแห่ดาวที่เขาแห่กันเมื่อวานครับผม อันนี้รถ เขาประกวดกันเมื่อวานนะครับ วันเมื่อวานเราไม่ได้มาเนาะ พาพี่น้องมาชม ความสวยงามของ อ่าอันนี้รถแห่ รถแห่ดาวครับผม เขาแห่เมื่อวาน สวยนะครับพี่น้อง อันนี้โบสถ์ไม้สัก ก็ วันนี้จะพามาดูแค่นี้ก่อนครับพี่น้อง ส่งแย่อำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับผม วันนี้มัน ดึกแล้ว วันนี้ประมาณสี่ทุ่มครับ โบสถ์ก็ปิดไปแล้วนะครับ โอเคครับพี่น้องผมจะพา มาดูแค่นี้ก่อนนะครับผม